ในยุคปัจจุบันนะคะ อินเทอร์เน็ตได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราไปแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสาร การซื้อสินค้าออนไลน์ หรือการใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ การใช้งานอินเทอร์เน็ตก็มีความเสี่ยงค่ะ เช่นการถูกหลอกลวง หรือการโจรกรรมข้อมูลส่วนตัว การเข้าใจและการรู้จักป้องกันตัวเอง จึงถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการป้องกันตัวจากภัยออนไลน์ และคำแนะนำในการใช้งานเทคโนโลยีอย่างปลอดภัยค่ะ ภาพแรกนะคะ แสดงสถิติภัยคุกคามทางไซเบอร์ ประจำปีพุทธศักราช 2567 จากหน่วยงาน NCSA และ ThaiCERT ค่ะ รวมทั้งสิ้นมีทั้งหมด 1,711 เหตุการณ์ด้วยกันค่ะ โดยประเภทแรกของภัยคุกคามที่พบมากที่สุดนะคะ อันดับแรกได้แก่การฟิชชิ่งค่ะ มีถึง 458 เหตุการณ์ค่ะ ภาพที่ 2 นะคะ แสดงถึงสถิติอาชญากรรมไซเบอร์ในประเทศไทย จากข้อมูลระหว่างวันที่ 1 มีนาคม 2565 ถึง 30 มิถุนายน 2567 ค่ะ ข้อมูลนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าผู้ตกเป็นเหยื่อไม่ใช่เป็นเพียงแค่วัยทำงานเท่านั้นนะคะ ผู้สูงอายุเป็นหนึ่งในจำนวนผู้เสียหายเช่นเดียวกันค่ะ ผู้สูงอายุนะคะ อายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ร้อยละ 6.42 และมีสัดส่วนของผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เราจำเป็นจะต้องระมัดระวังตนเองมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากระมัดระวังตัวเองแล้วนะคะ เรายังต้องคอยติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบของการหลอกลวงทางไซเบอร์ เพื่อป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ ในยุคปัจจุบันนะคะ ที่เทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งสำคัญในชีวิตประจำวัน เราจำเป็นต้องเรียนรู้และป้องกันตัวเองจากภัยออนไลน์ที่เกิดขึ้นได้ง่ายค่ะ หากไม่ระมัดระวังตัวนะคะ อาจจะมีภัยมาถึงตัวเราได้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้ถึงวิธีการป้องกัน และระวังภัยออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ที่พบบ่อยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าภัยออนไลน์ที่เราพบบ่อยเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ภัยออนไลน์คืออะไรคะ ภัยออนไลน์คือการกระทำที่ไม่เหมาะสม หรือเป็นอันตรายที่เกิดขึ้นในโลกดิจิทัลค่ะ เช่น การหลอกลวง การขโมยข้อมูลส่วนตัว หรือการใช้งานเทคโนโลยีในการกระทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย และตัวอย่างภัยออนไลน์ที่พบบ่อยได้แก่ อันแรกค่ะ เริ่มต้นด้วยภัยฟิชชิงซึ่งเป็นการหลอกลวงทางออนไลน์ที่พบได้บ่อย โดยผู้ไม่หวังดีนะคะ จะส่งอีเมลหรือข้อความที่ดูเหมือนมาจากบริษัทที่ท่านรู้จัก เช่น ธนาคารหรือบริษัทบัตรเครดิตค่ะ เพื่อหลอกให้เรานะคะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เช่นรหัสผ่าน หรือหมายเลขบัตรเครดิตค่ะ วิธีการป้องกันนะคะ เราควรตรวจสอบที่มาของอีเมล และไม่คลิกลิงก์หรือดาวน์โหลดไฟล์ ที่มาจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือค่ะ ต่อไปนะคะ ภัยมัลแวร์ค่ะ ซึ่งสามารถแพร่กระจายการดาวน์โหลดไฟล์ที่ไม่ปลอดภัย หรือการเข้าถึงเว็บไซต์ที่มีมัลแวร์ค่ะ วิธีป้องกันนะคะ เราควรติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส และมัลแวร์ที่น่าเชื่อถือ และทำการอัปเดตซอฟต์แวร์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันช่องโหว่ค่ะ การหลอกลวงทางโซเชียลมีเดียก็เป็นภัยที่เราพบบ่อยเช่นเดียวกันค่ะ เช่นการหลอกลวงให้โอนเงิน หรือการแอบอ้างเป็นคนใกล้ชิดค่ะ วิธีการป้องกันนะคะ คือการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในโซเชียลมีเดียของเราให้มีความเหมาะสมค่ะ ไม่รับเพื่อนหรือข้อความจากบุคคลที่ไม่รู้จัก และระมัดระวังการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวบนโซเชียลมีเดียค่ะ อีกภัยหนึ่งที่ควรระวังค่ะ คือการหลอกลวงผ่านการซื้อขายออนไลน์ ที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อท่านซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ที่ไม่มีความน่าเชื่อถือค่ะ วิธีป้องกันนะคะ คือการเลือกซื้อสินค้าจากเว็บไซต์ที่มีชื่อเสียง และมีรีวิวจากผู้ใช้งานจริง รวมถึงการตรวจสอบนโยบายการคืนสินค้า และการชำระเงินที่ปลอดภัยค่ะ สุดท้ายนะคะ คือการหลอกลวงผ่านสายโทรศัพท์หรือข้อความ ซึ่งผู้ไม่หวังดีอาจโทรหรือส่งข้อความมา เพื่อขอข้อมูลส่วนตัว หรือเสนอข้อตกลงที่ดูดีเกินจริงค่ะ วิธีการป้องกันนะคะ การไม่ให้ข้อมูลส่วนตัว หรือรายละเอียดทางการเงินทางโทรศัพท์ หรือข้อความ และหากสงสัยว่าการติดต่อสื่อสารกับบริษัทเหล่านั้นถูกต้องหรือไม่ เราควรติดต่อโดยตรงเพื่อยืนยันค่ะ